อาจสิเป็นผลบุญทำมาจังรักษาชีวิตมา ได้ รอดแบบทุรนทุราย ขีดอันตราย
สวัสดีครับ เดินทางกลับนะครับ วันนี้ก็เข้าเมืองละ วันนี้ก็จะเสร็จภารกิจนะครับ เสร็จภารกิจไปดูเคมนะครับ ไฟไหม้ห้องครัวนะฮะก็ เป็นไปตามคาดหมายนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเยอะนะครับ ก็เสียสละเตาแก๊ส ไปหนึ่งหัวนะครับ ชุดอ่างเตา ยี่ห้อ Lucky Flame นะครับนะ ไฟไหม้มันน่าจะเป็นลักษณะก็คือ จากการสอบถามนะครับเขาก็ทำกับข้าวตามปกตินี่แหละครับ ของคนทำกับข้าวเสร็จแล้ว ก็อาจจะลืมปิดแก๊สนะครับ คือไม่ได้ลืมปิดวาล์วที่ถังแก๊สนะครับ ปิดเฉพาะที่ที่ตัวสวิตช์ เปิดปิดเปิดปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ไปทำกินข้าว นะครับ อาจจะมีการเรื่องของ เอ่อเปลวความร้อนที่มันแลบออกไป แก๊สมันในห้องครัวมันระอุมันก็เลยลุกไหม้เพราะเขาก็ยืนยันว่าปิดอ่า ปิดเฉพาะ สวิตช์แก๊สที่หน้าเตาแต่ไม่ได้ปิดวาล์วที่เตาแก๊สนะครับ อาจจะมีแก๊สเตารั่วซึมออกมานะครับ เลยทำให้ เอ่อไปติดคือมันมีความร้อนสะสมนะครับ เนื่องจากว่าทำเพิ่งทำอาหารเสร็จแล้วก็เข้าไปนั่งกินอาหารกัน บังเอิญขณะนั่งกินอาหารก็ได้กลิ่น ไฟลุกไหม้ ประมาณนี้นะครับ ไฟลุกไหม้ นะครับ นะแต่ตัวแก๊สสายแก๊สมันก็มันก็มีเรื่องของตัวอุณหภูมิตัวตัดแก๊สอยู่แล้วนะครับหัวตัดแก๊สเขาก็บอกว่ามันก็ อาจจะตัดหรือไม่ตัดนะครับ แต่เท่าที่ดูเนี่ยคือมันตัดนะครับ มันก็เลยไม่ได้มีการที่ไฟพุ่งออกมาจากเตาแก๊สมากนะครับ นะประมาณ นี้ค่าเสียหายก็ ชุดเตาแก๊สของสำเร็จรูปของ Lucky Flame นะครับ สองพัน กว่าบาท ชั้นวาง สองพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ค่าสายแก๊สตัวเตาแก๊ส
ขณะนี้มีเส้นทางที่เร็วกว่าประหยัดเวลาได้
ตัวหัวแก๊ส
อีกสามกิโลเมตรใช้ทาง
ตัวเตาแก๊สนะครับ ก็ แล้วก็งานทาสีนะครับ ก็ถ้าไล่คือโชคดีไปไม่มีเครื่องดูดควันนะครับ มาก็ลด ก็ไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็คือเตา สองพัน ห้าพัน หกพัน แล้วก็คงไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ เคสนี้เพราะว่าห้องครัวก็โดนเขม่าวควันนะครับ จากการเผาไหม้ ก็เป็นงานแค่ทาสีก็อย่างที่บอกครับพื้นที่ห้องครัวด้านหลังบ้านมันก็จะสองเมตร กว้างห้าเมตรนะครับพื้นที่อยู่ที่เท่านี้นะครับก็งานเก็บสีทาสี นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ให้เต็มที่ สามหมื่น เลยจบนะครับ นะ ก็พอดีก็แจ้งราคาเข้าไปแล้วล่ะครับว่าจบในราคานี้นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะให้ชัวร์ก็ลองหาผู้รับเหมา มาเสนอราคางานเก็บสีก็ได้นะครับเพราะว่าผมดูแล้วว่าพื้นที่มัน ไม่เยอะสีกระป๋องเดียวนะครับนะสีรองพื้นกระป๋องหนึ่งสี จริงกระป๋องหนึ่งสองกระป๋องนะครับเวลาจะทาสีเนี่ยมันต้องมันต้องมี น้ำยาล้างเขม่าวควันก่อนนะครับนะในการก่อนที่จะทาสีไม่งั้นมันทาไม่ติดนะครับต้องบอกก่อนนะเวลา เวลาคนเขาประเมินราคานี่เขาไม่ได้ประเมินแค่ งานสีทาทาสีให้อย่างเดียวนะครับเพราะเขาประเมินตามความเป็นจริงก็คือว่าผนังมันมีเขม่าวควันนะครับ ครับผม
ฮัลโหลนะเมธ
เนี่ย
มันต้อง adjust แล้วหักเสื่อมเนาะค่อยหัก
ใช่
deduct ถูกปะ
ถูกครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย หรือสามเคผู้นั่งแก้อีกแล้วเนี่ย
<laughs> อ่า
อ่า แม่งสมาธิเสีย
อ่าอ่าอ่า
เนี่ยนะ โอ้ยโอเคครับ thank you
ครับครับ
ครับครับ
รถติดนะครับสวัสดีคุณบาสครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ไหนครับไปเวียนเทียนมาหรือยังนะครับ วัดที่บ้านมีปัญหาเหมือนชาวบ้านเขาไหมเลยครับ วัดบ้านเราไม่ค่อยมีพระดังนะไม่ค่อยมีเจ้าคุณสักเท่าไหร่นะครับนะ วันนี้ก็วันก่อนนะก็ ก็คือว่าวันวิสาขบูชาพระมารวมตัวกันในวันที่สิบเนี่ยโดยไม่ได้นัดหมายเนาะ นะก่อนที่จะเข้าพรรษา ปรากฏว่าวันที่เก้านี่โอ้โหพระชิงกัน สึกกันเป็นแถวนะพระไม่ใช่พระน้อยนะพระผู้ใหญ่ด้วยนะ เก้ารูปสิบรูปละมั้งตอนนี้นะครับนะก็เรื่องพระ นะครับ เมื่อสักครู่ก็ผ่านวัดหลวงพ่อโสธรเนาะคนก็ไปวัดเยอะครับปกตินะครับเขาก็ยึดถือ ศาสนาเป็นหลักนะบุคคลนี่ก็คือเป็นนักบวชเราก็ถือว่าเป็นนักบวชในเมื่อครองศีลครองธรรมไม่ได้ก็ต้อง ลาสิกขาไปนะครับนะก็กลายเป็นสมีไปนะครับเพราะว่าถือว่าปาราชิกละ กลับมาบวชใหม่ไม่ได้ละนะครับนะถือว่าเป็นแบบนั้นเลยดีกว่านะครับก็อายุแต่ละคนก็เยอะไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร นะครับก็คงมีเงินมีทองสะสมไปนะครับไม่ได้มีลูกมีเมีย นะครับเพราะว่าจะไปเอาเขาเป็นเป็นเมียเขาคงไม่เอาแล้วครับถ้าเขาไม่ถ้าเขาจะเอาเราเป็นลูกเป็นเมียเขาคงมั่วไม่มั่วเยอะขนาดนั้นเนาะ นะก็ต้องอกหักกันไปนะครับนะบางทีเห็นภาพแล้วก็น่าอเนจอนาถใจเนาะ คือวัยรุ่นทำอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกโอ้ยถ้าเป็นคนแก่ไปทำแบบ ไปซบมือซบตีนเขาเนี่ยไปนวดเท้านวดตีนนวดฝ่ามือโอ้ยผมเป็นลูกศิษย์เนี่ย ปวดตับนะครับนะถ้าเป็นลูกศิษย์นี่ปวดตับเลยโอ้หลวงพ่อกูไม่น่าเลย ประมาณนี้เนาะ สวัสดีครับเดี๋ยวนะครับคุณอะไรคุณแท็บเล็ตสวัสดีครับ มาเลยครับมาสวัสดีครับโอ้เสียดายนะวันก่อนนี่วัดแถว เข้าพรรษาแห่เทียนพรรษาอุบลนะคึกคักเนาะโคราชก็คึกคักนะครับจังหวัดใหญ่ก็ มีเทียนแกะสลักก็ขึ้นชื่อลือชานะครับก็ในจังหวัดอุบลแหละครับในต้นตำรับนะครับแห่เทียนพรรษา นะครับ วันก่อนเขาจัดกันสองสองวันซ้อนเลยนะปกติบ้านผมอุบลนะอุบลนะบ้านผมนะครับเนี่ย ผมไม่ได้กลับไปนานแล้วแต่เพื่อนๆก็ยังอยู่ก็ส่งข่าวกันโดยตลอดนะครับก็ติดต่อเพื่อนฝูงโดยตลอดนะครับ นะไม่ได้กลับนะครับถึงอุบลแค่หกร้อยห้าสิบกิโลเองจากกรุงเทพนะครับ ไม่มีเวลานะครับพอดีที่บ้านมีคนแก่คนป่วยนะครับก็เลยไม่ได้เดินทางไกลนะครับปกติ ต้องขึ้นเหนือเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ว่า หน้าหนาวนี้นะครับก็คงจะขึ้นเหนือไม่รู้คนแก่จะ เดินทางไหวไหมนะครับก็อยากจะให้แกนั่งรถไม่อยากพานั่งรถนานๆนะครับมาพอดี เป็นเบาหวานนะครับ <laughs> เพิ่งจะเป็นสมาชิกเบาหวานนะครับอีกคนนึงก็เป็นไขมันในเลือดสูงนะครับเออก็เนี่ย ก็คือเป็นครั้งแรกนะครับตรวจเจอนะผมถึงบอกว่าเวลาไม่ไม่ค่อยอยากจะตรวจเลือดสักเท่าไหร่ ตรวจทีไรมันก็เจอนึกออกไหมครับเนี่ยคือเขาไปตรวจนะครับพอเขาไปตรวจเนี่ย พอไปตรวจแล้วมันเจอก็แหมก็เลยเขาเรียกว่าหน่อยนิดหนึ่งโอ้ยมาฟูมไฟล์โอ้ยไม่น่าเป็นเลยไม่น่าละใจมันสั่นคนเป็นเบาหวานใหม่ๆเนี่ย เพิ่งผมก็เพิ่งรู้นะ คุณยายอายุสักหกสิบเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วครับแกเพิ่งตรวจเจอเบาหวาน นะพอแกรู้ว่าแกเป็นเบาหวานแกต้องคือเบาหวานมันต้องคุมน้ำตาลเนาะมันมียาก่อนอาหารกินแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็กินยาคุมน้ำตาลก็คือเบาหวานลดอย่างเดียวคืออย่ากินแป้งเยอะนะครับก็ คือคนแก่ยิ่งคนแก่ยิ่งยิ่งเรื่องกินนี่เลือกเยอะนะครับบางทีบอกให้อย่ากินเยอะก็กินเยอะนะครับของชอบของหวานผลไม้ คือห้ามไม่ค่อยได้คนแก่นะครับคนแก่เนี่ย บอกได้เลยว่า ถ้าเราแก่เราจะเป็นคนแก่ที่ ก็คือฟังหมอพูดง่ายๆนะครับพอทีเนี้ยพอแอบกินน้ำตาลขึ้นก็ใจสั่นพอน้ำตาลตกก็หน้ามืดอาการอยู่ประมาณนี้หมอเขาก็บอกว่า เบาหวานมันรักษาง่ายมันแค่คุมอาหารนะครับไม่ต้องตกใจมันมียาคุมน้ำตาลนะครับกินยาให้ตรงเวลาก่อนอาหารมียาเม็ดนึงเนี่ยผมก็เพิ่งเรียนรู้นะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวจะต้อง ไปซื้อไอ้ที่เจาะเลือดเพื่อวัดน้ำตาล อ่าเนี่ยก็คือมันจะมีค่าน้ำตาลอยู่ว่า น้ำตาลขึ้นน้ำตาลลงก็คือถ้าถ้าถ้าควบคุมน้ำตาลได้ควบคุมอาหารได้ก็ปกติครับก็คือควบคุมน้ำตาลไม่ให้มัน ไม่ให้หวานเกินไม่ต้องกินหวานเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ นะแต่ว่าไอ้น้ำตาลมาจากคาร์โบไฮเดรตนะก็คือกินข้าวก็คือบอกว่างดข้าวนะครับก็อย่ากินข้าวเยอะเน้นกินกับกินกินไก่กินเนื้อปลากินผักกินอะไรไปทีนี้คนแก่พอมันกินอะไรอร่อยเนี่ยไม่มีข้าวมันก็ไม่อร่อยนั่งกินกับนะครับเหมือนกับว่า เขาก็ถือนะคนแก่นะว่าเขาไม่เคยกินอะไร เล่นๆอาหารผักผลไม้ ปลาไก่ไหมนั่งกินไก่เป็นน่องๆเนี่ยเขาต้องกินกับข้าวอะไรเงี้ยเขาก็เถียงเนาะนะ สมัยก่อนถ้าเราเป็นเด็กสมัยก่อนถ้ากินแต่กับมันคลำหรือออกในคำว่าคลำบ้านผมนี่นะคือมัน มันจะเป็นซางเออเขาจะบอกเด็กว่าอย่ากินแต่กับนะเดี๋ยวมันจะเป็นซางตานขโมยอย่างเงี้ยครับนะคนแก่เขาก็ติดคำนี้มาเนาะเขาก็บอกว่าเขาไม่อยากจะกินกับเล่นๆอย่างเงี้ย เราก็บอกกินไปเถอะกินปลาเป็นตัวยังได้เลยนะครับเนาะ นะ อ่า อีกอันนึงนะครับแล้วก็ อะไรอีกอ่ะอีกคนนึงก็เป็นเรื่องของ ไขมันในเส้นเลือดเยอะไขมันเยอะนะครับไขมันเยอะก็ต้องลดไขมันลดกินแป้ง กินเค้กกินอะไรเนี่ยพวกแป้งพวกเนย พวกชีสเนี่ยโอ้ชอบมากพิซซ่านี่กินกันเป็นถาดๆนะครับเนี่ยอันนี้เขาต้องลดละเพราะว่าหมอ บอกว่าตรวจเจอนะครับไขมันเยอะนี่เขาเลยว่าเห็นไหม เวลามีเงินก็ซื้อกินกันไปนะเวลามารักษาทีก็เสียเงินอีกนะครับทั้งๆที่เราตัวเองเป็นตัวเราเองแท้ๆคือกินแต่เพียงพอดีนะครับผมว่า นะ กินเยอะเลือกกินตอนนี้ผมก็พยายามไม่ค่อยกินข้าวเยอะแล้วนะครับนะ กินเฉพาะกับนะครับเพราะผมรู้ละผมเห็นคนอื่นคนอื่นเขาตรวจไง ตรวจเลือดกันเท่าไหร่เซตหนึ่งเจ็ดแปดพันนะครับตรวจทุกอย่างนะครับ ปีละครั้งเนี่ยผมให้ผมตรวจผมก็แค่ตรวจปีละครั้งนะ นะก็ไม่เป็นอะไรกับเขาก็โชคดีนะครับ นะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลมานั่งกินยาความดันเบาหวานไม่เป็นนี่ถือว่าโชคดีแล้วนะครับสำหรับอายุเท่านี้นะ นะก็รักษาสุขภาพเราอย่าไปกินเยอะครับหมูกระทงหมูกระทะกินได้ ไม่ใช่อาหารหลักนะฮะ ไอ้พวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรเบคอนเนื้อเบคอนเอ่อพวก เนื้อสันไอ้พวกไขมันเยอะๆอย่าไปกินนะครับพยายามกินซอยจุ <laughs> กินเนื้อเยอะๆหน่อยกินกินเนื้อแดงบ้างถึงมันจะ ไม่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมันมันเหนียวแต่มันก็ดีกว่าสุขภาพนึกออกไหมครับกินเนื้อแดงนะครับ อย่าไปกินเนื้อติดมันเยอะนะครับพวกเสือร้องไห้นี่อย่าพยายามกินเยอะ นานๆกินทีได้นะครับนะแต่ผู้ชายกินไม่ค่อยหนักเท่าผู้หญิงนะพอดีผู้หญิงกินแล้วเผาเผาไหม้ไม่ดีผู้ชายกินแล้วก็มี เขามีอะไรมีแอลกอฮอล์ฆ่านะนึกออกไหมนะครับและอีกอย่างหนึ่ง ผมเป็นคนชอบกินผลไม้เปรี้ยวนะชอบกินเปรี้ยวมาเดมาดงมาดันเนี่ยกินไม่ค่อยเปรี้ยวหรอกนะครับเหมือนลิ้นเป็นลิ้นจระเข้แล้วไม่ค่อยรู้สึก นะกินก็กินรสจัดนะพริกพริกก็ชอบกินเป็นเม็ดๆบังเอิญนะครับชอบกิน กระทงกระเทียมพริกเออแล้วก็กินของเปรี้ยวครับมันก็เลย สมความสมดุลในร่างกายมันดีถ้าใครกินเปรี้ยวไม่ได้ผมแนะนำนะซื้อไอ้นั่นนะครับ อ่าน้ำส้มสายชูหมัก ขวดละสองร้อยกว่าบาทที่มันเป็นหมักผลไม้หมักอะไรก็ได้ นะครับรสมันจะเปรี้ยวจี๊ดแต่มันไม่เปรี้ยวเหมือนน้ำส้มอสรนะครับมันเป็นน้ำส้มสายชูหมักนะครับ หมักผลไม้หมักสับปะรดหรือหมักอะไรก็ได้ขวดละประมาณขวดเหล็กขวดแก้วนะ อยู่ตามห้างมีขายนะครับลองไปเดินดูขวดละประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทร้อยสองร้อยบาทนี่เลย นะครับ เอามาจิบนะครับถ้าใครจิบไม่ได้นะครับนะก็อาจจะต้องเอามาผสมน้ำแล้วจิบนิดนึงนะครับวันละช้อนชาก็ได้นะครับจิบให้มันมีความรู้สึกเปรี้ยวมันก็จะไป เซาะก่อนบ่อนทำลายพวก พวกอะไรอ่ะพวกสิ่งอุดตันในเส้นเลือดเพราะว่าน้ำส้มมันมีความเปรี้ยวมันมีความเป็นกรดนะ นะครับมันก็จะช่วยได้นะครับ จิบวันละนิดวันละหน่อยวันละวันละครั้งก็พอครับเช้ามาก็จิบสายๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องเช้าก็ได้จิบให้มีความเปรี้ยวเข้าไปในร่างกายหน่อยอย่าอย่ากินหวานมาก อย่ากินเผ็ดอย่ากินเค็มเยอะนะครับอายุเยอะนี่เตือนกันไว้ก่อนนะครับอันนี้เราเตือนคนอื่นนะแต่เรายังทำไม่ได้เพราะ เวลาเรากินลาบเรากินซอยจุเนี่ยถ้าเราไม่มีพริกกัดไม่มีกระเทียมกินเนี่ย มันก็ไม่อร่อยนึกออกไหมครับนะเราเป็นสายเนื้อเนี่ยแล้วยิ่งเป็นสายเนื้อด้วยนะครับจะไปกินรสชาติเดิมๆไม่ได้ยิ่งประมาณเพื่อประเภทว่า เวลาทำซอยจุเนี่ยมันก็ต้องมี น้ำน้ำน้ำจิ้มขมเนาะเพี้ยขมเนาะเออมันต้องกินนะครับนะมันก็กินประมาณนี้นะครับไม่ต้องไม่ได้กินบ่อยนะครับนานๆกินที นะประมาณนี้ ก็เล่าสู่กันฟังตอนนี้รถเข้ากรุงเทพนะครับอยู่กันนี้อยู่แถวแถว สนามบินสุวรรณภูมินะครับรถเยอะนะครับรถเยอะเนื่องจากว่า ไม่รู้วันนี้คนรีบเข้าเมืองหรือยังไงไม่รู้นะปกติ รถจะเยอะก็เป็นวันอาทิตย์นะแต่บางทีคนอาจจะ เราจะหยุดงาน หยุดงานไปแล้วนะครับวันนี้ก็เลยกลับกลับมาพักผ่อนกรุงเทพวันหนึ่งวันอาทิตย์พักผ่อนอยู่กรุงเทพนะหลังจากไปเที่ยววันหยุด เข้าไป วิสาขบูชาแล้วแล้วก็ได้รับการได้รับสิทธิพิเศษหยุดวันศุกร์ไปด้วยนะครับก็เลย ได้เที่ยวละสองวันแล้วก็กลับมาเข้ากรุงเทพนะรถมันก็เลยติดนะครับพรุ่งนี้คนกรุงเทพ ตามห้างคนก็ยังเยอะอยู่นะครับจะบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี ก็ไม่ใช่คนยังต้องเป็นต้องจับจ่ายใช้สอยเหมือนเดิมนะครับนะเพียงแต่ว่า ไอ้คำว่าเศรษฐกิจไม่ดีคนตกงานเนี่ยบางทีมันอยู่ที่คนเลือกงานมากกว่า นะครับถ้าเด็กรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาไม่เขาก็เขาค่อยไม่ค่อย อยากจะทำงานประจำนึกออกไหมครับตอนนี้เห็นตามห้าง นักเรียนม ห้า ม หกช่วงปิดเทอมก็ไปเป็น ทำงานเป็นพาร์ทไทม์นะครับวันละเจ็ดร้อยเอ้ยวันละสี่ห้าร้อยบาทนะครับก็ไปยืนอยู่ตามคือเขาก็มีโรงเรียนเขาก็จะส่งไปนะครับขอโรงเรียนไปโรงเรียนให้อนุญาตไปผู้ปกครองอนุญาต ก็ไปทำงานได้นะครับอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับ โลตัสแมคโครอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเขาก็จะมี นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการทำให้เด็กมีรายได้ดีกว่าไปมั่วไปสุมนะครับนะเด็กที่เขาตั้งใจทำมาหากินเขาก็เขาก็เจริญรุ่งเรืองเขาก็รู้ว่า ว่า สังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงไม่ใช่ว่า ประท้วงประท้วงวุ่นวายไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับนะมันก็จะเป็นเรื่องของ การเมืองการปกครองนะครับนะถ้าไม่มีผู้นำนะครับ ประเทศเราก็ไม่มีกติกานึกออกไหมนะครับมันก็ต้องมีผู้นำนะครับผู้นำเขาก็ต้อง อยากจะให้คนรักอยากให้คนชื่นชมศรัทธาเขาก็อยากมีผลงานกันทั้งนั้นแหละไม่มีใครเข้ามาเป็นผู้นำเขาจะตั้งใจมาโกงมากินอะไรเงี้ย เห็น พร่ำเพ้อ อยู่กับเรื่องเก่าๆเดิมๆยี่สิบปีสิบปีผ่านมาคนที่มาประท้วงก็มีแต่คนหน้าเดิมๆนะก็งงเหมือนกันนะคือเวลาเขามีเลือกตั้งก็ไม่เผือกไปสมัครลงเลือกตั้งกับเขานะครับพอเลือกตั้งไม่ได้ก็มาประท้วงแพ้เลือกตั้งก็มาประท้วง บ้าบอคอแตกนะครับในเมื่อคนเขายังไม่เลือก เลยนะฮะมันจะมาประท้วงหาสวัสดิการอะไรนึกออกไหมเออถ้าประชาชนที่เขามาร่วมม็อบอ่ะเขาไปเลือกคือเสียงมันไม่ถึงสามแสนไง นะครับอย่างน้อยนะครับตั้งพรรคการเมืองอ่ะถ้ามีเสียงมีคนเลือกทั้งสามแสนกว่าคนเนี่ย มันก็ได้สสปาร์ตี้ลิสต์ละหนึ่งคนในพรรคนั้นนึกออกไหม เออนะครับตัวสสคนเขาไม่เคยเห็นลงสนามมาจากไหนไม่มีใครทราบอะไรเงี้ยเออได้เป็นสสสมัยแรกนะครับนะก็ก็อยากมีผลงานจริงๆนะก็อยากจะเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยซ้ำไปแต่ในเมื่อในเมื่อพรรค ไม่ไม่เอาไงพรรคไม่อยากเป็นฝ่ายรัฐบาลอุดมคติ เยอะเกินอะไรเงี้ยที่จริงอ่ะมันเสียโอกาสตัวเองนะผมว่านะจริงๆแล้วนะ เออผมไม่เข้าใจนะ เอออยากจะมาเป็นบริหารประเทศแต่ก็มาวุ่นวายกับกฎหมายเรื่องเดียวเนี่ยครับก็เลยทำให้พรรคตัวเองเนี่ยติดหล่มนะครับ แต่พรรคหลังนี้ไม่พูดถึงแล้วนะไอ้แก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่พูดแล้วนะนะครับก็จะหาแก้กฎหมายที่มันสิทธิเท่าเทียมมันจะเท่าเทียมกันได้ยังไงในเมื่อ เอ่อแต่ละคนก็ พื้นเพ ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่ของแต่ละคนไม่คือไปทำอะไรก็ได้ให้มันประชาชนเข้าหาเช้ากินค่ำได้ตามปกตินะครับไม่คดไม่โกงกันใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปใครเป็น เอส เอ็ม อี ก็ เอส เอ็ม อี ไปก็ไปส่งเสริม ธุรกิจประชาชนให้เขาเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่ว่า มาแก้แต่กฎหมายประชาชนไม่ได้อยู่กินไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนนะกับกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนึกออกไหมนะครับนะผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่า เรามีความรู้สึกว่าเออ ไม่พูดถึงไม่ไปวุ่นวายไม่ไปสิทธิเรื่องส่วนตัวของใครทุกคนนะไม่มีใครอยากมาให้คนมาวุ่นวายเรื่องตัวเองหรอกนึกออกไหมเป็นใครมาเสือกเรื่องของกูนึกออกไหมฮะประมาณนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ไปวุ่นวายกับเขาเขาก็ไม่ไม่ไม่มาวุ่นวายกับเรากฎหมายมันอยู่คนละฉบับกันอยู่แล้วนึกออกไหม นะครับดังนั้นเนี่ยมาดูเรื่องของเศรษฐกิจดีกว่านะ เออว่าประเทศเราจะไปทำมาค้าขายกับอะไรเนี่ยภาษีดาวไอ้ไอ้ทรัมป์เนี่ยนะครับเราจะเจรจาได้เท่าไหร่เพราะว่า เหมือนกับสหรัฐทำตัวเป็น คนขวางโลกหรือว่าอยากจะ เอ่อขึ้นภาษีเหมือนกับว่าเราเขาว่าขาดดุลกับเรานะพูดถึงแล้วเนี่ยสหรัฐเขาขาดดุลภาษีกับเราเพราะว่า เขานำเข้าสินค้าจากเรามากกว่าที่เราจะไปนำเข้าสินค้าจากเขานะครับ การที่เขาขึ้นภาษีแพงขนาดนั้นน่ะเหมือนกับว่าเขากีดกันสินค้าประเทศเราเมื่อเข้าไปประเทศเขาเนี่ยสินค้าของเราก็จะแพงขึ้น แต่ถ้ามันแพงขึ้นถ้ามันเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคเขาต้องการบริโภค แล้วคนที่บริโภคเขามีกำลังซื้อเขาก็ยอมซื้อเพราะภาษีเนี่ยมันก็จ่ายให้กับประเทศของเขานึกออกไหมครับ คนเราเราเราเอาส่งสินค้าไปประเทศเขาภาษีมันขึ้นสูง เราส่งในราคาเท่าเดิมแหละแต่ภาษีเข้าประเทศเขาคนที่จะเอาสินค้าเราเข้าไปขายเนี่ย ก็ต้องยอมบวกภาษีเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อาจจะเรื่องของออเดอร์ในการสั่งอาจจะน้อยลงเพราะว่าเขาก็สมมติสั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าภาษีมันขึ้นมาสิบก็อาจจะสั่งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมครับลดดูดูดูท่าทีของทรัมป์มันด้วยนะครับถ้าเกิดว่า สั่งเอาไปเยอะเกิดไอ้ทรัมป์มัน มันมันพลิกไปพลิกมาลดกลับมาอยู่ภาษีเท่าเดิมอ่าไม่ได้ขึ้นก็ได้ไอ้คนสั่งมาเยอะเขาก็จะเสียโอกาสการค้านึกออกไหมครับนะมันก็เป็นเรื่องของการค้าขายทั่วไปแหละเพียงแต่ว่ามันน่าเกลียดเกินไปที่ว่าตัวเองเป็นมหาอำนาจ จะบีบบังคับประเทศเล็กๆน้อยๆที่จะค้าขายกับตัวเองจะต้องโดนขึ้นภาษี แต่ไอ้คนที่เดือดร้อนไม่ใช่เราสักเท่าไหร่แล้วครับนะอาจจะเป็นคนในประเทศเขาเองเพราะว่าเขาต้องซื้อของแพงขึ้น อยากจะซื้อน้ำปลาร้าพี่ไม้เนี่ยครับจากปกติสามร้อยบาทไอ้หนึ่งร้อยบาท แต่พอขึ้นภาษีอาจจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอาไปขายนะครับนะทีเนี้ยไอ้คนซื้อแพงก็คือคนในประเทศเขา ไอ้เราส่งไปเราก็ยังส่งร้อยบาทอยู่ดีนึกออกไหมครับเราก็ได้เงินอยู่ดีนะครับไม่ได้ขาดทุนอะไรเลย อย่าไปคิดเยอะนะครับเพียงแต่ออเดอร์มันอาจจะสะดุดในช่วงนี้นะครับ นะแต่ไอ้เราเวลาเราซื้อของเข้ามาอย่างเราจะอยากจะตกลงซื้อเครื่องบินซื้ออะไรจากยุทโธปกรณ์เนี่ยมันก็ต้องเอามาแลกกับเรานึกออกไหมมันต้องมีการเจรจานะครับผมเชื่อว่า ยังไงรัฐบาลเขาไม่โง่หรอกครับนะถ้ามันทำไม่ได้มันก็ไม่ใช่ที่ประเทศเราประเทศเดียวที่เสียภาษีให้กับที่โดนทำขึ้นภาษีนะครับทุกประเทศที่ค้าขายกับสหรัฐอเมริกาโดนเงื่อนไขนี้เหมือนกันหมดนะครับนะเพราะว่าประธานาธิประธานธิบดีมันบ้าๆบอๆนะครับมันคิดอะไรก็ไม่รู้นะครับแทนที่จะเป็นพี่ใหญ่ทำตัวน่ารักน้องๆดูแลมิตรประเทศทั่วไป ซื้อมาขายไปเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาสภาพเขาขาดดุลทางการค้าเยอะไงครับเขาก็เลยทำแบบนี้ นะ เออเราก็อยู่ของเราไปอย่างนี้แหละครับนะปกตินะทำมาหากินปกติมีงานก็รักษางานที่ตัวเองทำเอาไว้นะครับ นะ มีเวลาช้อปปิ้งเที่ยวกินหมูกระทะก็กินไปนะครับตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำก็สี่ร้อยบาท สิบประเทศไอ้สิบจังสิบจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็เดี๋ยวเขาจะคงขยับขึ้นไปเรื่อยๆให้มันทั่วประเทศนะครับเพราะว่าณตอนนี้ที่บอกว่าขึ้นค่าแรงสี่ร้อยบาทคนที่ดีใจก็เป็น แรงงาน ข้ามชาตินะครับซึ่งเขาก็เราต้องจ้างเขาในราคาค่าแรงขั้นต่ำนะครับเพราะว่าคนไทยไม่ทำไง เดี๋ยวนี้ไปเดินดู
ระวังตู้เก็บค่าผ่านทาง
ไปดูตามปั๊มน้ำมันเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนผมเรียนป หก จบป หก ใหม่ๆเนี่ย ก็ต้องมาทำงานต้องมาทำงานสมัครปั๊มน้ำมันเนี่ยเติมน้ำมันล้างรถอยู่ปั๊มน้ำมัน วันละร้อยห้าสิบบาทนะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เด็กปั๊มน้ำมันเนี่ยวันละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับในการเป็นเด็กปั๊มเนี่ยนะครับเนี่ย มันไม่ใช่ เอ่อคือบ้านเราสมมุติว่าถ้าเราขยันเนี่ย เดือนละสี่ร้อยนะครับค่อยๆอยู่ค่อยๆสร้างตัวไปเรียนจบ ไม่ได้เรียนสูงก็ค่อยๆเรียนกศนอะไรก็ได้ครับนะมันไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองอยู่ที่เราจะอยากจะ ขนขวายหาความรู้ยังไงนะครับบอกลูกบอกหลานนะครับนะมาทำงานเนี่ยอย่าไปติดยานะครับอย่าไปกินแต่น้ำกระท่อมนะอย่าไปสูบกัญชาก็ อยู่ได้แล้วครับสี่ห้าร้อยต่อวันเนี่ยก็อยู่ได้แล้วนะครับนะ นะ อยู่แบบประหยัดนะ เออประมาณนี้เมื่อก่อนมากรุงเทพใหม่ๆเนี่ยนะครับต้องเช่าบ้านเช่าหออยู่กับเพื่อนเนี่ยครับนะ นะ ก็อยู่กันก็อยู่ได้นะครับนะแต่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี เอ่อไม่มีโทรศัพท์มันไม่ มันไม่ worldwide นะครับอินเทอร์เน็ตไม่มีนะครับมันไม่ค่อยได้เห็นโลกอะไรนะมันก็เช้ามาทำงานเย็นมากลับบ้านนอน นี่ไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องคุยไลน์อะไรครับเอาเวลาพักผ่อนเช้ามาก็ทำงานแต่สมัยนี้ไม่ได้ละ สมัยนี้มีไลน์กลุ่มไลน์ก้อนคุยกันทั้งวันนะครับไม่ได้ครับนะนี่ทุกวันเนี่ยทุกคนต่าง ต่างก็ต้องมีภาระของแต่ละคนนะครับเออ คืองานมันมีให้ทำแต่จะทำหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าแว้นมอเตอร์ไซค์ บ่นว่าตกงานวัยรุ่นบ่นว่าตกงานแต่สถานีปั๊มน้ำมันทั่วไปเขาประกาศรับ พนักงานเนี่ยวันละสี่ห้าร้อยไม่ไปสมัครทำ อายนะครับเขาก็เรียกว่าอายด้านได้อายอดนะครับบอกน้องๆด้วยนะครับไปทำเถอะ มันไม่ถึงกับจะเป็นจะตายหรอกนะครับมันมีเงินใช้นะครับถ้าถ้าทำงานไม่ใช่ว่า นอนตื่นสาย แดกน้ำกระท่อมเกเรขี่มอเตอร์ไซค์แว้น เออพ่อแม่พูดจาไม่ได้นะ พอทะเลาะกับพ่อแม่ก็ไปนอนบ้านเพื่อนเนี่ยประมาณอย่างนี้เนี่ยวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นจิตใจอ่อนอ่อนแอนะครับ โดนด่าไม่ได้นะครับเออแต่เพื่อนด่าได้นะครับ เพื่อนตบหัวได้พ่อแม่ดุไม่ได้อะไรเงี้ยเนี่ยครับเนี่ย
ระวัง ตู้เก็บค่าผ่านทาง
เนี่ยเขาเรียกว่า จะบอกจะอ้างว่าตัวเองยังเด็กช่างด้อยอ่อนวิชาความรู้อะไรเงี้ยไม่ได้หรอกเด็กสมัยนี้มัน มันรู้ดีกว่าผู้ใหญ่อีกนะแต่เวลาถึงเวลามันก็ทำตัวเหมือนไร้เดียงสาแต่ที่ไหนไม่ได้มันรู้มากนะครับ กินขี้ปี้นอนนะครับเออนะครับประมาณนี้นะครับ พูดมากเดี๋ยวเข้าตัวนะครับเออ เออประมาณนี้ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟังครับในในฐานะคนเป็นพ่อ <laughs> ลูกก็กำลังเป็นวัยรุ่นนะครับนะ คือเราเลี้ยงแต่ละคนนะก็ ดูแลกันครับนะลูกติดยาก็ต้องแจ้ง ให้ หน่วยงานราชการเขารู้ไม่ใช่ว่าลูกติดยาแล้วก็โอ้นั่งอมพนำอายอะไรเงี้ยครับนะถ้าเพราะกฎหมายเขาบอกว่า รู้ว่าลูกติดยา แต่ไม่ยอมบอกนะครับส่งเสริมให้เงินไปเสพยาบ้าแล้วลูกคลั่ง ปล้นตัวเองตีหัวฆ่าตัวเองตายอย่ามานั่งบ่นนะครับถ้าเกิดเพื่อนบ้านเขาเดือดร้อนเพราะลูกหลานตัวเองเมายาเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมนะครับพามันไปบำบัดซะมันไม่ไปบำบัดก็ให้มันออกไปอยู่นอกบ้านนึกออกไหมครับ เออในเมื่อคนเรามันคิดสั้นที่จะเสพยาคนที่เสพยาแล้วเลิกไม่ได้คือผมว่ามันอยู่ที่จิตใจนะครับอยู่ที่จิตใจ ใจไม่แข็งพอใจไม่ด้านพอชอบนะครับเพราะว่าเสพยาแล้วมันไม่ต้องทำอะไรไง นั่งนั่งนอนนอนนะถึงเวลาหิวข้าวก็ไป ขอข้าวเขากินอะไรเงี้ยเออมีคนทำข้าวให้กิน เนี่ยมันก็ไม่ใช่หรอก นะไปอยู่ใกล้ๆผมเป็นญาติพี่น้องผมถีบกระเด็นแล้วนะครับ นะผมไม่คุยด้วยหรอกครับ กินเหล้าเนี่ยไม่ไม่ยังไม่ว่าเลยนะแต่ถ้าติดยาเนี่ยไม่ต้องคุยกันครับผมว่า มันกูไม่กลับแล้วแหละนะครับถ้าติดยาเนี่ย ติดเหล้าไม่เท่าไหร่นะครับติดเหล้าติดเบียร์นะครับมันยังเลิกได้นึกออกไหมมันยังกินมันยังรู้ว่ามันกินเหล้านะนึกออกไหมแต่ถ้ามัน ดูดกัญชาดั้งซึมเนี่ยตบกระโหลกเลยนะครับนะเป็นลูกเป็นหลานมาอยู่ใกล้ผมไม่ได้หรอกนะครับ อืม นะ เอาถึงแล้วเข้าเมืองแล้วนะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับขับไปบ่นไปวันนี้เดินทางกลับมาแล้วครับก็ระวังฟืนระวังไฟทำกับข้าวนะครับ ก็อย่าคุยโทรศัพท์นะครับทำให้เสร็จก่อนนะครับโทรศัพท์มาก็ปิดแก๊สนะครับแล้วก็ พอคุยเสร็จทำเสร็จแล้วก็ไปเปิดใหม่ไม่ก็คุยโทรศัพท์ไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยได้นะครับก็อยู่หน้าเตาไฟก็ระวังฟืนระวังไฟ นะครับ อ่า เตือนกันเท่านี้นะครับไม่มีประกันก็ซื้อประกันไว้ซะไปเช่าบ้านเขาอยู่ก็ซื้อประกันไว้ด้วยนะครับเพราะเกิดไฟไหม้บ้านเขา ก็จะเป็นคดีความนะครับซื้อประกันเบี้ยประกันปีละพันกว่าบาทนะครับกินเหล้า นะครับกินยาเนี่ยนะครับ แป๊บเดียวนะครับเบียร์ลังหนึ่งก็สี่ห้าร้อยแล้วหนึ่งห้าหกร้อยแล้วเนาะ เออซื้อประกันภัยพันกว่าบาทเนี่ย คุ้มครองเราด้วยและไม่ติดคุกด้วยแล้วเกิดทำไฟไหม้บ้านเขาเนี่ยมีประกันให้เจ้าของบ้านเขาอย่างน้อยเราก็ อุ่นใจกว่านะเป็นคดีความก็เป็นคดีความไม่มากนะครับอย่างน้อยก็มีไม่ต้องมานั่งติดคุกติดตารางนะครับนะผมบอกไว้เลยนะครับบางทีคนเช่าบ้านเนี่ยบางทีคนเช่าเจ้าของบ้านให้เช่าก็ไม่คิดนะครับแต่พอลาเกิดเหตุขึ้นมาแล้วก็ไปฟ้องเขาเนี่ยเขาจะเอาเงินที่ไหนมาชดใช้นะครับไม่ติดคุกติดติดติดกันไปนะเวลามีประกันภัยเนี่ย เขาก็ไปไล่เบี้ยนะนึกออกไหมครับเช่าบ้านเขามีสัญญาเช่าถ้าไม่ทำสัญญาเช่า อ่าก็สาบสูญนะครับนะงานนี้รับผิดชอบตัวเอง สวัสดีครับนะครับผมถึง ทางเข้าบ้านผมแล้ว พบกันใหม่นะครับในไลฟ์ต่อไปนะครับวันไหนเดินทางก็จะไลฟ์สดให้ดูนะครับ นะครับ สวัสดีครับ